The Day the Earth Stood Still
ท่านไหนเพิ่มเพื่อนไม่เป็น
ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน อย่าลืมติดตามทุกคน
อันนี้คือ Facebook หน้าปกติของเรา
23 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ
จะเห็นชาวบ้านทั้งหมด
หากพร้อมกันแล้วก็เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
ที่เป็นเพื่อนกับเรานะคะนี่คือหน้าปกตินะ
หนังจะเปิดมาที่ปี 1928 ณ
Facebook มี 2หน้า หน้าปกติกับหน้าส่วนตัวของเรา
เทือกเขาการาโคลัมประเทศอินเดีย ชายหนุ่มนักปีนเขาคนหนึ่ง
เลื่อนเอามือน้อยๆเลื่อนไปสักนิดหนึ่งค่ะ
ได้มาตั้งแคมป์เพื่อหลบหิมะ
จะเห็นทุกอย่างเห็นไหมเห็นเพื่อน
ซึ่งในขณะที่เขากำลังหลบหิมะอยู่ จู่ๆ เขาก็ได้มองไปเห็นแสงบางอย่างที่ส่องเข้ามาผ่านเต็นท์
เห็นเพื่อน ถูกไหม
และแสงนั่น
เลื่อนให้เจอตัวนี้ค่ะ
มันก็ดันอยู่ใกล้กับจุดที่เขาตั้งแคมป์พอดี
เห็นสีฟ้าๆไหมคะเพิ่มเพื่อนค่ะเลือกเลยค่ะ
ชายนักปีนเขาเลยตัดสินใจไปเดินสำรวจเพื่อดูว่าแสงประหลาดนั่นมันคืออะไรกันแน่
เพิ่มเพื่อนค่ะ เลือกเลยค่ะ มีเป็นหมื่นเป็นล้านเป็นแสน
หลังจากที่เขาฝ่าไฟมาจนถึง ชายนักปีนเขาก็ได้พบกับวัตถุประหลาดทรงกลมที่มีแสงส่องออกมาจากภายใน
เลือกเลยค่ะ โปรไฟล์เป็นแบบไหนอะไรไง เห็นสีฟ้าๆนะคะคำว่าเพิ่มเพื่อนค่ะ
และด้วยความสงสัย เขาจึงใช้ที่เจาะน้ำแข็งเจาะวัตถุประหลาดนั่น
โอเคนะคะ นี่คือวิธีเพิ่มเพื่อนเช้า
แต่หลังจากที่เจาะมันออกก็มีแสงสว่างส่องออกมา
10 กลางวัน 10 เย็น 10 เห็นไหม
จนทำให้ชายนักปีนเขาเกือบสลบไป
เห็นไหมอาจารย์เรายังเห็นเลย ไม่ได้เป็นเพื่อนอาจารย์ค่ะ
และเมื่อเขาได้เห็น วัตถุประหลาดทรงกลมนั่นมันก็ได้สร้างขึ้นมาแล้ว
ถูกไหมคะ ดีไอคอนทั้งนั้นเลยถูกปะ
และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของหนังเรื่องนี้
คุณเลือกได้เลยนะ ทำแค่3เดือนจบแล้วค่ะ 4,000 กว่าคน
ตัดมาที่ในปัจจุบัน หญิงสาวคนนี้เธอมีชื่อว่าเฮเลน
โอเคไหม ถ้าคุณคิดจะไฟนะคะ
เฮเลนนั้นเป็นนักชีววิทยาอวกาศ
เพราะการเพิ่มเพื่อนเราทำกันแค่เดือน
ซึ่งปัจจุบันเธอก็ได้ไปเป็นอาจารย์สอนในมหาลัยแห่งหนึ่ง
2 เดือนจบแล้วค่ะ
เฮเลนได้อาศัยอยู่กับลูกเลี้ยงของเธอที่มีชื่อว่าเจคอบ
ถูกไหม จากนั้นเราก็ ไล่บล็อกแล้วเปลี่ยนเพื่อนน้ำดี
หลังจากที่เฮเลนกลับมาจากทำงาน
เนี่ยค่ะ
ในขณะที่เธอกำลังจะไปทานข้าวกับเจคอบ
ถ้าคุณทำ
จู่ๆก็ได้มีโทรศัพท์ปริศนาโทรเข้ามา
คุณก็ รอดอะค่ะ ถูกไหมคะนี่คือวิธี
และบอกว่าอีกสักพักจะมีคนเข้ามารับตัวเธอ
ที่จะ
หลังจากสิ้นเสียง
ทำให้ตัวเองขึ้นมาอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมในการทำธุรกิจตรงนี้ก่อน
ก็ได้มีใครบางคนมาเคาะประตูหน้าบ้าน เมื่อเฮเลนเปิดประตูเธอก็ได้พบกับชายสวมสูทคนหนึ่งพร้อมตำรวจจำนวนมาก
เริ่มจากการเพิ่มเพื่อนให้ได้ 4,000 อัพ โอเคไหมคะ วิธีการเพิ่มเพื่อนจ้ะ
โดยชายใส่สูทคนนั้นได้ขอให้เฮเลนมากับเขา
สีฟ้าๆนี่ค่ะตึ้ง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 
เฮเลนจึงสงสัย
เรียบร้อย โอเคนะคะ
ว่าเธอกำลังผิดอะไรหรือเปล่า ชายใส่สูทจึงบอกว่าตอนนี้คุณอยู่ในการ